ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน อานิสงส์บุญถวายสังฆทาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญสังฆทานว่ามีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานมุ่งเฉพาะเจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง กล่าวคือการถวายสังฆทานที่มุ่งเจาะจงไปในหมู่สงฆ์ โดยไม่เลือกถวายจำเพาะรูปใดรูปหนึ่ง โดยถวายให้เป็นสิทธิกลางแด่คณะสงฆ์ เพื่อคณะสงฆ์จะจัดสรรแบ่งปันต่อไป ในบางกรณีอาจมีการถวายสังฆทาน แม้ถวายพระภิกษุเพียงรูปเดียวแต่ถ้าหากท่านมารับถวายในนามตัวแทนคณะสงฆ์ ก็จัดว่าเป็นสังฆทานเช่นกัน ซึ่งถือว่ามีอานิสงส์มากกว่าการถวายเพียงรูปใดรูปหนึ่ง ดังเรื่องราวในสมัยพุทธกาล มีธิดาสองพี่น้อง บุตรสาวคนโตชื่อว่าภัททา ส่วนบุตรสาวคนเล็กชื่อว่าสุภัททา โดยบิดาของทั้งสองเป็นผู้ที่ยินดีในการให้ทานไม่ประมาทในการประพฤติธรรม ทั้งยังอบรมสั่งสอนให้ธิดาทั้งสองบำเพ็ญทานร่วมกับบิดาอย่างสม่ำเสมอ แต่อุปนิสัยในการถวายทานของธิดาทั้งสองนั้นแตกต่างกันมาก กล่าวคือผู้ที่เป็นพี่สาวมักเลือกถวายทานเฉพาะพระภิกษุที่ตนเองมีความศรัทธาหรือมีความคุ้นเคย แต่เพียงเท่านั้น แต่ตรงกันข้ามกับธิดาผู้ที่เป็นน้องสาว มักจะเลือกถวายทานแบบเป็นสังฆทาน ไม่เฉพาะเจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง แต่จะถวายทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ แล้วให้ท่านไปแบ่งปันกันเอง เมื่อธิดาทั้งสองละจากโลกนี้ไปแล้ว ปรากฏว่าผู้ที่เป็นพี่สาวที่ชื่อภัททา ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ผู้ที่เป็นน้องสาวที่ชื่อสุภัททา กลับไปบังเกิดที่สวรรค์ชั้นนิมมานรดี ซึ่งเป็นสวรรค์ที่มีภพภูมิสูงกว่าชั้นดาวดึงส์เป็นอย่างมาก ดังนั้นสาธุชนทุกท่านพึงถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยให้ยึดหลักการถวายทานแบบเป็นสังฆทานในหมู่สงฆ์ โดยไม่เลือกถวายเฉพาะพระภิกษุเป็นรายบุคคล ซึ่งมีอานิสงส์ที่แตกต่างกันอย่างมากมาย ดังเรื่องราวของเทพธิดาทั้งสองท่านที่เป็นตัวอย่างนั่นเอง